สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้มา holiday ก็จะกลับแล้วนะคะ ก็เลยจะมาถ่ายวิวสวยๆ มันเป็น the lake ใช่ป่ะพอ that one เนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายวิวให้สวยสวยๆให้ดูนะคะ
Lagoon.
Lagoon เหรอ
Lagoon, lagoon.
They say เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะเพื่อนๆ นักท่องเที่ยวเยอะมาก วันนี้มาบรรยากาศมันอึมครึมไปหน่อย มันไม่ค่อยมีแดดฝนตกทั้งคืนเลย นี่ อันนั้นก็จะเป็นโรงแรมนะคะ เป็นร้านอาหาร แถวๆนี้ก็จะเป็นพวกร้านอาหารที่นั่งกิน ส่วนมากเขาจะเปิดตอนกลางคืนนะคะเพื่อนๆนี่เลยสวยมาก เป็นทะเลสาบนะเขาเรียกลากูน เรือมาจอดเต็มเลย สวยไหมคะ เอาวิวสวยๆมาฝากนะคะเพื่อนๆนี่ เป็นทะเลสาบที่ใหญ่มากเลยนะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก ส่วนมากนักท่องเที่ยวจะมาจากพวกยุโรปนะ สวยเรือจอดเต็มเลยวันนี้อากาศอาจจะอึมครึมหน่อยนะคะ นี่กลางคืนมาสวยมากเพราะว่าดูสิคุณสามีเซ็กเรือ กลางคืนมาจะสวยมาก นู่นตรงร้านอาหารที่นั่งกินกันเมื่อคืนนะคะเพื่อนๆบรรยากาศสวยงามมีซูชิด้วยไทยฟู้ดข้างบนก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ นั่งกิน สวยมากไปไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นของฝากใช่ไหมของฝาก Knysna Diamond Jewelry อุ้ยสวยจัง เพชรนี่ตรงโซนนี้ก็จะเป็นโซน ร้านขายของพวกของฝากต่างๆของประเทศนี้นะคะ ประเทศเซาท์แอฟริกาใต้นะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมร้านเขายังไม่เปิด ร้านเขาน่าจะเปิดประมาณกี่โมงอะประมาณ9 โมงหรือเปล่า แต่เขาก็เริ่มเปิดกันแล้ว นี่ สวยมากเพื่อนๆนักท่องเที่ยวเยอะ มาพักคืนนึงละ ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ ตอนนี้ก็ ยังไม่มีนักท่องเที่ยวมาเดินเพราะเขานอนกัน เขาจะเที่ยวกลางคืนกันนะ สวย ก็จะมาโชว์บรรยากาศนะคะ Yeah, I want to ask that one นะพอ
Hmm?
How much
For what?
เนี่ย
Yeah,
I want to bring to Thailand นะ
very expensive.
I want to bring to Thailand เนี่ย
But you can, which one?
The small one.
Like the zebra.
อะไร ก็ได้
Zebra skin.
เนี่ย อันนี้เท่าไหร่ The small
Springbok.
เออ
Which one you bring? That or this?
เอา ask them นี่ how much?
Huh? You can ask him.
Italian.
อันนี้อะไร
Good morning. How much is Springbok skin? 750 rand. And the zebra?
700
The zebras, they range from 7,500 to 11,500.
Thank you.
เนาะอันเนี้ย
This is the lamb, eh?
ฮะ
This is the lamb skin.
เออเนี่ย น่า
The lamb.
เอามาได้เลยไม่แต่อะไรได้ด้วยมันได้ด้วยนะ
The red one is American.
อ๋อ
And your lamb skin?
It's 1,000.
1,000. Nice.
You know the lovely thing about these?
That one the pillow that one
750.
Yeah.
อ๋อ
The joy with these is if you put it on your mattress,
Yeah.
your fitted sheet over it.
Very warm.
In summertime, no. In summertime, it keeps you cool.
นี่จะเป็นร้านของฝากของประเทศนี้นะ ส่วนมากเขาจะขึ้นชื่อเรื่องสัตว์นะคะ เพื่อนๆนี่เห็นไหมทำมาจากไอ้เนี่ย ลองถามดูเฉยๆ อยากได้กลับเมืองไทยเนี่ยโอเค Thank you. That one you ask อะไรนะ 700 อ่ะ
The pillow.
ไม่ another one อ่ะ
1,000.
ฮะ
1,000. Springbok skin.
นี่มัน
700 or 1,000?
เออ they say 700 ค่ะ
750, yeah.
เออ Oh, but not the expensive อ่ะ อืม อ่า นี่ข้างนอกนะคะเพื่อนๆ อุ้ยดูนกบินสวยมาก อากาศวันนี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ bye bye นะคะเพื่อนๆ ไปแล้ว
Bye bye.
bye bye ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ